ตกไม่สอน
ถุงก็หือ
ฮะผมห่วงไหมฮะ
ซื้อลูกปลาหมอไป ปักเบ็ดครับผม เดี๋ยวลองไปปักเบ็ดดูเนาะ ว่าจะได้ตัวไหม ครับพอดีตามมาซื้อปลาหมอครับเพื่อจะเอาเป็นเหยื่อไอ้ปลาช่อนนะพอดีเจอเขาเก็บไอ้โพงพางอะครับ ก็ถามปลาหมอก็ เขาบอกว่ามีอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าตัวจะเล็กหรือว่าจะใหญ่ครับ เอาเอาอาหารมากินเลย
ก็ไม่รู้มันแน่ จ้างก็อย่างนี้ก็เลย คนเฒ่าน่ะให้เอาอาหารทั้งมันเนี่ย ไม่ได้กินอย่างก็มาขังไว้ที่นี่หมดละ
มีหินก็เอาหินตักนะ
ลวก ลวกเลย ลวกเลย เอาแต่มันต้อง
นี่ก็ใส่พงพางเหมือนกันดิ
หมอตวงเต้นตวงน้ำมันลงหาไง
อ๋อมันโดดขึ้นนั่น มันโดดขึ้นนะ
เออมันโดดขึ้นไงมันนั่นลงนี่นะ
เออรุ่นนี้กะ
ฮะ
รุ่นเนี้ย
เอารุ่นนี้อีกอ่ะ
ครับ
อืม แล้วเอาเป๊ไปหรือไป
พอดีเมื่อกี้ซื้อของเขามาประมาณ สี่สิบกว่าตัวครับคงจะไม่พอสำหรับการเป็นเหยื่อของไอ้ การปักเบ็ดปลาช่อนนะครับก็ต้องมาซื้อเพิ่มมาเนาะอีกประมาณร้อยกว่าตัวครับ
กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด
นี่ครับ
เบ็ดให้หยังเลย
อืม
อ๋อนี่ เขาบอกแกใส่กันเลย สุดท้ายเวลาเขา
นั่นก็คัดตีเฉลี่ยไปเลยเอ้า เวลาก็ไปยัดน้ำพริกเนี่ยเนาะ ตำเป็นน้ำพริกเนี่ย
เอาไปวัดไปว้าไปปล่อยไปอย่างของนี่นะ ซื้อมาเอามาขวางท่านได้ได้มันนี่ในดุมนี่นะ ที่มันเกินก็เอาถือตัวเอาขี้ตัว
เฮ็ดกันยาวได้เปรียบนี่เนาะ
ขั้นสั้นอยู่แต่เอาหันไปหัน
เนี่ยครับลูกปลาหมอที่เราซื้อมา
เที่ยว
จากชาวบ้านที่เขา ใส่โพงพางครับ ก็เอามาเป็นเหยื่อปลาช่อนเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ คืนนี้ว่า จะได้ปลาสักกี่ตัวเนาะเดี๋ยว จะตามไป ใส่ครับ นี่บ่ใส่กะ ใส่หม้อนี่
แต่งานนั่นนะเล็กน้อย สัก
จังเนี่ย
เดี๋ยวนี้นี่ เกี่ยวไปนะ
วันก่อน แถวนี้เราใส่ไปทีครับได้ปลา ได้ปลาช่อนแค่สามตัว เพราะเหยื่อเป็นไอ้ไส้เดือนเนาะมันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ วันนี้เราเอาปลาหมอมาครับปลาหมอสดๆเลย
กันกันที่กันเต้ารุดไปแล้วไง
ฮะ
รุดไปแล้วนะ
หลุดไปเลย
ตัวน้อยปลาตัวน้อย
ครับกินนะครับกินตามตูดแล้วก็หลุดไปด้วย
ข้างหลังเลย
ปลาดูเอาไปกินให้
น้อยเนาะ นิดไง มาโดนขอเวทกับมันปลาตัวน้อย
อ๋อมันได้ เดี๋ยวรอมันเอา มันจะซ้ำก่อน นี่ครับ ผมได้ยินเสียง โอ้เผื่อวิ่งมาดู มันหลุดไปแล้วครับ น่าจะสนุกครับคืนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่ครับปลาหมอ
หมอนี่แน่นอนนะ ยิ่งหนาวยิ่งหม้อนะ
อืม
หนึ่งสองสามสามหลังฮะ
กี่หลังนะ
แต่อะไรเป็นสีคุ้มเนี่ย
จาน
พุดเป็นหลังฮะ ทราบอยู่มันไร
มันใจเอากะ
หนึ่งสอง สามนะ
นี่เอากล้องหางนี่
กองหาง
เกี่ยว ตรงหางๆหน่อยครับ
ตรงนี้นี่ตอนนี้นี่ เนี่ย
อ๋อค้อนมาห่างๆหน่อย
เนี่ย อืมก้อน ลึกไปละลึกไป
แม่นก็ แต่กินตะก้นจะนี่นะ
พูดเหรอ
ครับ
เขาจะตั้ง ดีละ
ไอ้คนนี้มันก็กินบ่ได้เนาะ
เลยอ่ะเนี่ย แต่ละ สองกำ
เออติดแล้วโอ้โหกันปัญญาฮัก เข้าใจเข้าใจ กันปัญญาฮัก
วางได้ไหม ตัวน้อย
ตัวน้อย
ผึ่งมันต้องว่ามันบิดข้ามจะได้ ใช่อ่ะ
ตายแล้ว ไงดุนลำบอนี่
โอ้
โอ้
ดี
ฮักกว่าดิ
นี่ละได้มัน
ฮักกว่าดีครับ แต่แรกมันฮักโอเคเนี่ย
เนี่ย
ว่าตัวใหญ่จะได้จะไหวกันนะ
โอ้ฮักกันเนาะ
ไงกูเนี่ย เอาอย่างมาใส่ก่อน
นี่ครับนี่ ฟังนี่กะมาตัวนี้ จะดีเหมือนกันนะ
มามันมัน แหก กี้บ่ได้พอปลาหมอนะกำเด้โดนจอบก็ ว่าจะก้มมอนะกำนะ ตัวนั้นนะ โดนจอบหางไป ครับ ตัวแรก เดี๋ยว ค่ำๆมาลุ้นด้วยกันนะครับ
แต่ที่เขา โอ้ โอ้เสียดายเลย โอ้โหมันฮักดีจ้ะ
โอ้
ฮักฮักกัน
ก้อยก้อย
ไงไงกัน ไฟตัวตะพอง
ก้อยจากว่านะ
มันเนาะ น้ำกันน้ำ
มันนี่ก็เหมาะ
เฮ้ยผมก็มาตัวเอง
ฮะ
สั่งมาตัวเอง
ไม่ได้มาตัวฮะ
ไปเร็ว
มาละ
หมูไม่ได้กิน
อันนี้นะเอา
ง่ายกว่า
กำไปนะ กำไปเอาเบ็ดมาที่เก้านี่ก่อน หืม
เนี่ยมาคนพวกนี้นี่
ยิงหมูเข้าเว้ย
ฮะนะ ปะปะปะ เอาเดียว บ้าเนี่ย
ครับฮักตะกึกตัวนี้ สองตัวแล้วครับ
โอ้มือ โอ้หมอมันมีแล้วนะ ไม่เป็นนักด้วย
ไปใส่ที่เก่าอ่ะนะ
ลงเนาะ คือขี้เบ็ดที่หลังจ้ะ
ก็เอากำไปด้วย ครับติดนู่นอีกตัวนะครับ โอ้แล้วครับ นู่นครับ เอาแล้วครับ เป็นปลาดุกครับผม โอ้เบลเลอร์แล้วครับ ปลาดุกตัวเบลเลอร์เลยครับ เหยื่อไอหมอใช้ได้จริงๆเลย เนี่ยครับ ขาวจั๊วเลยครับ นี่เป็นปลาดุก เป็นปลาดุกพื้นเมืองครับ ตะคีจะสั้นๆหน่อย นี่ครับ ตะคีมันออกทู่ๆหน่อยครับ ปลาดุก นี่ครับ วันนี้เดินผ่านมาไอ้ไอ้ไอ้นี่มันติดไปแล้วครับ ติดกับไอ้เอาวันข้างล่างปลาน่าจะ ดึงไปครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวต้องเอาเหยื่อกันเนาะ เออติดกะ เอาเอาน้ำคู่มาเลย คู่กระชังมาเลย ครับ
รัสเซีย
รัสเซียอีก มันอย่ามาสั้นเดี๋ยวอย่างมัน
เนาะ อุ้ยอ่ะ
อย่างสั้นเจ้ จะปลาดุกแมงเลยนะ ประมาทบ่ได้ปลาดุก นั่นเนี่ยไปบ่แล้ว ไอ้ติดเราก็ไปก้องเจ้าเขาวะ
นั่นนะ
เพ่อันเพ่ ปลาติดเราไปก้องเจ้าเขาไว้หวันหวันรอบนึงนะ
โอ้
นี่ครับแค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ไหนวะ
โดนไปสามแล้วครับ
ไหน
หลังนี้หมดเลย นี่ครับปลาตีเหยื่อไปกินแล้วครับ ก็สองสามหลังเหมือนกันที่ว่า เอาเหยื่อไปกินครับ ก็เติมเหยื่อใหม่ครับเดี๋ยว ค่ำๆมาลุ้นกัน ครับเดี๋ยวก็ ค่ำๆมาลุ้นกันอีกทีครับผมจะ อัดต่ออีกคลิปนะครับ ก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่ำๆมาเจอกันครับสวัสดีครับ